ค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะคลิปนี้ คลิปนี้จะสั่งของมาจากไทยนะคะแม่ส่งมาให้ค่ะ ว่าเราจะเอาอะไรมาบ้าง และจะผ่านทั้งหมดไหม จากประเทศไทยนะคะมาดูกันนะคะให้คน ไทยได้เป็นเกาหลีเขาหิ้วมาให้นะคะทั้งหมดยี่สิบเอ็ดโลค่ะในกล่องนี้ทั้งหมดยี่สิบเอ็ดโล บินวันที่แปดนะคะวันนี้วันที่ วันนี้วันที่สิบ วันที่สิบก็ได้รับของแล้วนะคะ เราก็ไม่ถึงแล้ว จะมีของเสียไหมใครดูกันนะคะ นี่ค่ะเส้นก๋วยเตี๋ยวให้แม่ตากแห้งมาให้ค่ะ เส้นก๋วยเตี๋ยวห่อสีเขียวบ้านเรานะคะก๋วยเตี๋ยวสุดแต่ว่าตากแห้งมาให้ค่ะ ตากให้สองกิโลได้สองห่อค่ะ อันนี้คือห่อละกิโลนะคะ เส้นก๋วยเตี๋ยวสุดตากแห้งมานะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือชะอมตากแห้งค่ะ ชะอมตากแห้งมาอีกแล้ว อันนี้ตะไคร้หมดนะคะนี่ตะไคร้หั่นซอยไว้ต้มยำมาไว้ต้มแกงค่ะ เราหั่นซอยตากแห้งแบบนี้นะคะ ตะไคร้ตากแห้งค่ะ อันนี้ผงแคนตาลูปไว้ปั่นน้ำเข้าเข้าน้ำร้อนแล้ว อันนี้ผง เผือกค่ะ โหอันนี้เมล็ดผักนะคะเมล็ดผักกับยาค่ะ เมล็ดผักกับยา อันนี้กล้วยตากแห้งค่ะ กล้วยตากแห้งน่าจะเยอะอยู่ ประมาณสามโลสี่โลนะคะกล้วยตากแห้ง อันนี้แม่ทำเองค่ะกล้วยตากแห้งตากมาสดๆเลยนะคะ กล้วยตากแห้งค่ะ นี่ค่ะ ใบมะกรูดสดแต่ไม่สดเลยนะคะกว่าจะมาถึงก็มันร้อนค่ะหน้าร้อนมันก็จะเป็นสี คล้ำๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็ปลาทูเค็มค่ะปลาทูเค็มก็ผ่านมาแล้วนะคะปลาทูเค็ม ปลาทูเค็มสามโลค่ะ นี่ค่ะปลาทูเค็มสามโล นี่นะคะ ปลาทูเค็มสามโลค่ะ โอ้มะม่วงค่ะ ปลาป่นโลครึ่งค่ะ ปลาป่นโลครึ่ง ปลาป่นย่างเองค่ะ ผงโกโก้ไว้ชงกินค่ะผงโกโก้ อันนี้ปลาหมึกค่ะ ปลาหมึกแห้ง พริกเผา พริกเผาตาแม่จ๋านะคะพริกเผา อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้ปลาร้า นี่ค่ะปลาร้าทำเองนะคะปลาร้าปลากระดีปลาขาวปนกันค่ะ หอมค่ะ กุนเชียงค่ะ กุนเชียงนะคะ ใกล้จะหมดแล้ว อันนี้อะไรคะอันนี้อันนี้อันนี้ปลาร้าอึ่ง ปลาร้าอึ่งนะคะ ไม้โค้งแถมห่อบางดีเลยค่ะเจียวบองค่ะ อ๋ออันนี้ปลาย่างน่าจะเป็นปลาย่างค่ะ น่าจะเป็นปลาช่อนย่างค่ะ แม่แพ็คมาดีมากเลยค่ะ นี่ค่ะปลาช่อนย่างค่ะ ย่างเองนะคะ นี่ค่ะ อันนี้น่าจะเป็นปลาช่อนตาก หมักเกลือตากแดดนะคะ เอาไว้มาทอดกินนะคะ นี่ค่ะ ปลาช่อนแช่เกลือตากแดดนะคะมาทอดค่ะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ แล้วก็ ใบมะกรูดตากแห้ง ขาดไม่ได้เลยค่ะใบมะกรูดตากแห้งไม่ว่าจะต้มไม่ว่าจะ ตำพริก ผัดกะเพราได้หมดค่ะ นี่ ที่เด็ดที่นี่ค่ะก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเรือมาแล้ว
โอเค ดิส
นี่ค่ะ นี่ค่ะก๋วยเตี๋ยวเรือ ส่งมาจุกๆเลยค่ะสิบห้าห่อกินได้อิ่มไปเลยนะคะก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะ ค่ะของทุกอย่างก็ครบนะคะได้ครบไม่มีไม่ผ่านนะคะผ่านทุกอย่างค่ะ นี่นะคะ ผ่านทุกอย่างจ้า และคลิปนี้ก็มีแค่นี้ค่ะให้ดูของส่งมาจากไทยว่าได้ครบไหม ส่งอะไรมาบ้างค่ะ และคลิปต่อไปก็จะพากินก๋วยเตี๋ยว นี่ค่ะว่ารสชาติเป็นยังไงเพิ่งกินครั้งแรกค่ะ ไม่รู้ว่ามาถึงเกาหลีแล้วมันจะอร่อยไหมนะคะ ค่ะและคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะงั้นคลิปเจอกันคลิปหน้านะคะคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ